สวัสดีค่ะ มีรถ SUV มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ รถสวยกว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันแปด ค่ะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ นี่ค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด นะคะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละไม่เกิน เจ็ดพัน บาทนะคะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เบาะหนังเป็นปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลย ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบายน่าใช้นะ แอมแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ รถสวยค่ะ ขับดีกว้างขวางเลย เบาะพับได้ด้วยนะคะอุ๊ยขนของได้เยอะค่ะด้านหลัง เอกสารในการเช่าซื้อก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านค่ะ statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กว้างมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างขวางนั่งสบายเป็นรถเหมาะสำหรับครอบครัวนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านมากมากๆเลยนะคะ แอร์แบ็กก็เป็นแอร์แบ็กคู่ค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เดี๋ยวแอมเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ซีซี นะคะ ขับดีขับมันเครื่องแรงมากๆเลยค่ะ บอดี้สวยไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนมองหารถ SUV สภาพสวยๆนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี แอล เกียร์ออโต้ปี สองพันแปด ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ลูกค้าได้ดูกันทุกวันเลยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ เป็นโควิดแล้วก็ขอให้หายนะคะ ดูแลสุขภาพกันเยอะด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ